สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ของย่าพา family นะคะ มาดูกันค่ะ เย็นนี้มีเมนูอะไร เดี๋ยวแอดจะโชว์ฝีมือนะคะ วันนี้จะแกงแกงอันนี้ค่ะ แกงลูกอ๊อดนะคะ แกงลูกอ๊อดนะคะ ซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ขั้นตอนการทำอันนี้คือต้นต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำน้ำเปล่านะคะ ให้เดือดเสร็จแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ อุ้ยใส่พริกลงไปด้วยค่ะ พริกสดพริกสดโขลกใส่กับเกลือเลยนะคะ ให้ให้ดูผักนะคะ ให้ดูผัก ใบแมงลักนะคะ ใส่เพื่อความความหอมแล้วก็ดับคาวนะคะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ใบชะพูนะคะ ภาษาอีสานคือผักอีเลิศค่ะพี่น้อง ผักอีเลิศผักอีเลิศค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยล้างแล้ว เดี๋ยวหาฝาปิดหม้อมาปิดก่อน เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนให้มันเดือดดีๆก่อน ลูกอ๊อดสุกพอประมาณแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะ เมื่อกี้ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยนะคะ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ข้าวคั่วคั่วเองนะคะหอมๆนะคะ ใส่ลงไปได้หลายเลยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปได้หลายมันจะหอม นี่ เขาอยากสดน้ำเขาก็ใส่น้ำหลายๆใส่น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งพอก่อน ปิดฝาก่อน สุกแล้วนะคะ เมื่อกี้แอดชิมดูแล้วมันจืดนิดนึง ไม่ถึงใส่น้ำปลานิดนึง ผงนัวใส่ลงไป ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาล น้อยนึง ใส่ลงไปเลยค่ะทีนี้ ผักอีตูบ้านเฮานี่ใส่หอม อันนี้เอาไว้ใส่หมกหน่อไม้ นี่นะคะ หน้าตานะคะ ผักอีเลิศซุกก็คือซุกแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะรสชาติ เพราะว่าปรุงรสชาติได้แล้วนะคะ ถึงเอาผักลงใส่นะคะ ซิมอีกคนด้วยเสร็จเด้อจักหน่อยก็เด้อค่ะ อร่อยมากค่ะพี่น้อง เรียบร้อยนะคะ มาทานข้าวกับแอดนะคะ แอดแหม่มนะคะ แกงลูกออสแกงฮวกค่ะพี่น้อง แกงฮวกบ้านเฮานี่แหละ แซ่บๆค่ะแซ่บๆเน้นผักนะคะ อันเบิ้งฮวกซื้อมาร้อยหนึ่งเดซัมนี่แหละพี่น้อง ซื้อมาร้อยหนึ่งเดซัมนี่ ให้ดูนะคะเผื่อมีใครอยากทำตามนะคะ เป็นฤดูกาลฮวกนะคะ ย่าพาไม่อยู่นะคะ มื้อนี้ไม่มีย่าพากินโชว์นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดู หอมมากค่ะ หอมข้าวคั่วมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ